สวัสดีครับผมแคนใจปนักรัตนบุรีครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่งครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายมวยปนักรัตนบุรีครับ
อยู่ที่
จังหวัดสุรินทร์
มีใครเป็นคู่ปล้ำซ้อมบ้างตอนนี้
ก็มีพวกพี่ๆในค่ายครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบหกปีครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยฝีมือครับ
วันนี้มาเจอเพชรสองเลเนาะ
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ยังเลยครั้งแรกศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
เอ่อมีบ้างครับ
เขามวยสไตล์
มวยเข่าครับ
วันนี้มาเจอเพชรสองเล
ครับ
วางเกมวางแผนไงดี
ก็ลองตามตายครับ
อ่าแล้วมีมีอะไรแก้ไขบนเวทีเนาะล่าสุดต่อยไว้ที่
ครับ ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยกับ
เก่งสยามครับ
ไปบ้างวันนั้น
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่ครับ
ร้อยยี่สิบสี่วันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสามเนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
ลดจุดเก้า
จุดเก้านี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ร่างกายไปที่กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม คุมมากี่กิโลไฟนี้
คุมมาประมาณสี่ห้าโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ประมาณประมาณเกือบแปดสิบแล้ว
คนจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ก็ฝากชาวศรีสะเกษครับเป็นกำลังใจผมด้วยครับปืนเทนนอน
วันนี้คู่เอกช่องทูเลยขอให้โชคดีฟังครับ